ธรรมบทภาคแปดตัณหาวรรควรรณนาเรื่องอุปกาชีวกะข้อความเบื้องต้นพระศาสดาทรงปรารภอาชีวกะชื่ออุปกะในระหว่างทางตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าสัพพาภิภูเป็นต้น อุปาชีวกะทูลถามพระศาสดาความพิสดารว่าในสมัยหนึ่งพระศาสดาทรงบรรลุพระสัพพัญญูยุตยานแล้วทรงยังการให้ล่วงไปที่ควงไม้โพเจ็ดสัปดาห์ทรงถือบาตรและจีวรของพระองค์เสด็จดำเนินไปสิ้นทางประมาณสิบแปดโยชน์มุ่งกรุงพาราณสีเพื่อทรงยังพระธรรมจักรให้เป็นไปได้ทอดพระเนตรเห็นอาชีวกะชื่ออุปกะในระหว่างทาง ฝ่ายอุปกาชีวกะนั้นเห็นพระศาสดาแล้วทูลถามว่าผู้มีอายุอินทรีย์ของท่านผ่องใสแล ผิวพรรณก็บริสุทธิ์ผุดผ่องผู้มีอายุท่านบวชเฉพาะใครใครเป็นศาสดาของท่านหรือท่านชอบใจธรรมของใคร พระศาสดาตรัสตอบอุปกาชีวกะ ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสว่าเราไม่มีอุปัชฌาย์หรืออาจารย์ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้แก่อุปกาชีวกะนั้นว่า เราเป็นผู้ครอบงำธรรมได้ทั้งหมด รู้ธรรมทุกอย่าง ไม่ติดอยู่ในธรรมทั้งปวงละธรรมได้ทุกอย่างพ้นแล้วในเพราะธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหารู้เองแล้วจะพึงอ้างใครเล่า ว่าเป็นอุปัชฌาย์อาจารย์ แก้อัดบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสภาพิภูคือครอบงำธรรมอันเป็นไปในภูมิสามได้ทั้งหมด บทว่าสัพพวิทูคือผู้มีธรรมอันเป็นไปในภูมิสี่ทั้งปวงอันรู้แล้ว สองบทว่าสัพเพสุธัมเมสุความว่าผู้อันตัณหาและทิฏฐิทั้งหลายฉาบทามไม่ได้ในธรรมอันเป็นไปในภูมิสามแม้ทั้งสิ้น บทว่าสัพพัญชโห คือผู้ละธรรมอันเป็นไปในภูมิสามทั้งหมดดำรงอยู่ สองบทว่าตัณหักขเยวิมุตโตคือผู้พ้นแล้วในเพราะพระอรหันต์ กล่าวคือธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งตัณหาที่ตนให้เกิดขึ้นแล้วในที่สุดแห่งความสิ้นไปแห่งตัณหาด้วยวิมุตติอันเป็นของพระอาเสขะ สองบทว่าสยังอภิญญายะคือรู้ธรรมต่างด้วยอภิญญายธรรมเป็นต้นได้เองทีเดียว บทว่ากมุตทิสายยังความว่าเราจะพึงอ้างใครเล่าว่านี้เป็นอุปัชฌาย์หรืออาจารย์ของเรา ในการจบเทศนา อุปกาชีวกะไม่ยินดีไม่คัดค้านพระดำรัสของพระตถาคตเลย แต่เขาสั่นศีรษะแลบลิ้นยึดเอาทางที่เดินไปคนเดียว ได้ไปยังที่เป็นที่อาศัยอยู่ของนายพรานแห่งใดแห่งหนึ่งแล้ว ดังนี้แล เรื่องอุปกาชีวกะจบ